นี่ งามเลยครับ ครับผมก็สวัสดีตอนสายๆครับผมสู่ผู้สู่คนพี่น้องครับพาขึ้นเขาขึ้นดอยอีกแล้วครับผมมื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งผักหวานครับผมเป็นผักหวานป่ากำลังปลงยอดใหม่ๆพี่น้องครับมาหลายมื้อแล้วก็พอได้อยู่ได้กินมื้อนี้ก็สิเข้าลึกไปอีกครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเข้าไปลึกๆอีกจักหน่อยครับผม ว่าทั้งนอกๆนี่ มีชาวบ้านมาเก็บครับขึ้นมาพ่อชาวบ้านคนหนึ่งเพิ่นเก็บผักหวานคือกัน ก็เลยเฝ้ายางเข้ามาทางในนี่เอ้า ลองหาเบิ่งครับผม ถ้ามันมียอดพอได้อยู่ได้กิน สองสามยอดครับ เก็บไปก่อนครับผม คือจังต้นผักหวานครับ โอ้แม่นอีหลีพี่น้องครับนี่อยู่หลังโขดหินนี่ นี่ครับผม ยอดงามอยู่ครับ เล็มเป็ดเทละน้อยแบบนี้ครับ เป็นผักหวานต้นน้อยนะครับปูนี่ต้นมะใหญ่ นี่ครับผม มีต้นนึงใกล้ๆกันครับผม กำลังยอดน้อยๆ อ่อนๆ นี่ครับ พูดข้างหน้าผมต้นหนึ่ง นี่หลายยอดอยู่ครับผม โอ้งามๆเลยครับผม ต้นหนึ่งนะครับใกล้ๆกัน นี่ครับผม <coughs> งามๆหลายคนก็สอบถามเข้ามานะครับว่าเก็บยอดแบบนี้มันสิใหญ่บ่นะครับผม ต้องบอกว่าชาวบ้านเพิ่นสิเก็บเฉพาะ หน้าแล้งครับผมประมาณเดือน2เดือนเนาะหลังจากนั้นเพิ่นก็บ่ค่อยเก็บแล้วครับผมเพราะว่า หน้าฝนไปนี่มันมีอย่างอื่นให้ชาวบ้านหาครับผม ชาวบ้านบ่ค่อยกินผักหวานในหน้าฝนเพราะว่าชาวบ้านบอกว่ามันแข็งนะครับผมมันบ่อ่อนเท่าหน้าแล้ง มันจะมีเวลา เติบโตอยู่ครับผมเพิ่นสิปล่อยอยู่เพิ่นก็สิเก็บแต่หน้าแล้งนี่แหละเพราะว่าผักหวานมันที่ยอดอ่อนแล้วก็แกงแซ่บเนาะครับเนาะ ประมาณ2เดือนเพิ่นก็สิปล่อยแล้วครับ เอาไปหาต้นต่อไปครับผม จักจั่นก็เริ่มฮ้องครับผม นี่ถือว่ามาเร็วนะครับจักจั่นปีนี้มาเดือนกุมภาครับผม แสดงว่าเดือนหน้านี้ต้องมีฝนตกแน่นอนครับ ปกติมันที่ฮ้อง เดือน3เดือน4นะครับจักจั่น ปีนี้มาเร็ว เห็นว่าใบไม้ก็เริ่มแตกยอดอ่อนครับผมแสดงว่ามันคือสิบ่แล้งไปนานแล้วพี่น้องครับมันสิเริ่มเขียวแล้ว ป่านะครับสงสัย ความชื้นในดินยังหลายอยู่ ผักหวานก็เริ่มแตก นี่ครับ เล็มไปเทละหน่อย นี่ยอดเหลืองงามๆเลยครับ เทละเล็กเทละน้อยครับ ถ้ายอดแบบนี้ก็เด็ด จำๆรถครับ จะได้แตกไหม มีอีกบ่ ยอดอ่อน นี่ครับ ยอดอ่อนอยู่ครับ ยอดบ่หลายปานใดครับแต่ว่าก็เก็บเล็มไปเรื่อยๆครับ อีกต้นนึง ยอดใหญ่ ทางหน้าผมต้นนึง สองต้น อีกสองยอดก็เอาครับ โอ้ต้นนี้หลายยอดครับผม หลายยอดอยู่ ปาดยอดมังไงครับตัวนี้ นี่ อ่อนเด้นี่ อันนี้ก็เอาแล้ว ยอดน้อย ให้มันแตกอีก โอ้ยยอดงามๆเลยครับ ยอดน้อยอันนี้ สองสามยอด แบบ ยอดใหญ่ โอ้งามๆเลยครับ งามครับ ต้นนี้ก็งามพอได้ครับ สองสามยอด ต้นหนึ่ง โอ้หลายยอดอยู่ครับ นี่ งามๆเลย กำลังอ่อนๆ ต้นนี้ใบลายอยู่ครับแต่ว่าก็แตกยอดอยู่คือเก่าพี่น้องครับแต่ว่ายอดมันก็ บ่หลายปานใด หลายคนนะครับแนะนำให้รูดใบนะครับผม อันนี้ก็ เข้าใจอยู่ครับว่ารูดใบนี่มันสิแตกยอด แต่ว่าผมปล่อยมักปล่อยตามธรรมชาติครับ นี่ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วครับ ปล่อยตามธรรมชาติเลย อ่อนๆ อีกต้นหนึ่ง โอ้ยยอดงามแท้ งามๆเลยครับ นี่ครับ งามมาก นี่มีแต่ยอดยังไงครับ ชึบ เฮ้ย เอ้ย อ่อนดีขนาดครับอ่อนกว่านี้บ่มีแล้วครับ <laughs> อ่อนๆ ต้นนี้มีหน่อยหนึ่ง อีกจักหน่อยนี่ก็กินบ่ทันแล้วครับผักหวาน ชาวบ้าน ก็สิเริ่มปล่อยละ อันนั้นต้นหนึ่ง บุ้ยมีแต่ยอดใหญ่ๆ นี่ครับ พูดอะ นี่ งามเลยครับ เฮ้ยนี่ครับมาแป๊บเดียวครับผม ผักหวานกำลังเริ่มแตกยอดดีครับ จักจั่นก็ฮ้องบ่เซา <laughs> อาจสิอยากไล่เสียงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าก็ดีครับมันเป็นเสียงธรรมชาติครับ นี่ก็ต้นผักหวานนะ แต่ว่ามันยอดน้อยดิ ปล่อยไว้ดีกว่า อันนี้ต้นใหญ่มันครับ โอ้หลายยอดอยู่ตัวละเดี๋ยวผมจะเก็บเอาครับ เท่งๆกับมีอยู่โน้มได้อยู่ครับ นี่ครับผมได้แค่นี้แหละ ยอดมันไม่ใหญ่ครับ ยอดน้อยแต่ว่าอ่อนดี มาทางนี้ห่างๆครับผม ไม่ค่อยเห็นต้นผักหวาน หาไปเรื่อยๆครับผม นี่ยอดแน่อยู่ อ่อนๆ มีต้นหนึ่งโอ้หลายยอดอยู่ นี่ครับผม งามเลยครับ นี่ครับหลายยอดอยู่ครับต้น นี่แหละ ยอดน้อย ทางในนี่ต้นผักหวานจากห่างได้ครับ มีบ่หลายต้น นี่ เลี้ยงเทียละน้อย อันนี้ต้นนี้ ต้นใหญ่มันครับ นี่เหลือต้นอยู่น้อยหนึ่งก็บ่ตายครับผักหวาน โอ้ห้อยคนเก็บ ห้อยคนเก็บไปแล้ว เก็บไปเมื่อวานนี่หนึ่ง อาจจะเมื่อวานนี่ เมื่อวานบ่ซั่นกับ เมื่อก่อน เพราะว่ายอดน้อยๆนี่เพิ่นบ่เอา ต้นนี้ แก่ครับ เก็บได้ปลายยอด นี่ครับ เติมๆกันไปครับผม ทั้งนี้ยอดบ่ค่อยหลายครับผม นี่แต่ว่าก็พอได้เล็มอยู่ครับ นี่ อยู่หมองนี้ไฟบ่ไหม้ครับผม ถ้าเห็ดออกนี่เห็ดสิหลายครับหมองไฟบ่ไหม้ หมองไฟไหม้นี่เห็ดบ่ค่อยขึ้น เอาเดี๋ยวสิหากลับครับผมบัดนี้ มาไกลเติบ ครับ โอ้ต้นนี้พอได้อยู่ครับ นี่ครับผม แต่ยอดใหญ่ๆ นี่ ครับ ยังอ่อนๆอยู่ครับ ก้าน อีกต้นนึงเก็บเอาก่อนครับ ยอดงามอยู่นี่ ยอด ยาวครับ นี่ครับผม ครับผมก็ พอละพออยู่พอกินพี่น้องครับนี่แกงหม้อมังใหญ่เนาะ ผักหวานฮอ โอ้ ก็บอกว่า ได้ผักหวานงามครับผมมื้อนี้ยอดอ่อนๆอ่อนๆเหลียงๆเลย นี่ครับแต่ว่าเฉาแล้ว <laughs> ยอดมันอ่อนหลายเฉาเร็วครับ เอา แกงนี่ก็หม้อบักใหญ่ครับผม นี่ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อครับผมพามาหาผักหวานช่วงนี้ของป่าก็จะเป็นผักหวานป่านะครับผมนี่ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับผมเดี๋ยวรอฝนตกอีกจักหน่อยอาจจะมีหน่อไม้ ไฟครับผมก็ต้องรอลุ้นว่าฝนมันที่ตกมื้อใดนะครับผมช่วงนี้เก็บผักหวานไปก่อนเนาะชมบรรยากาศเทิงเขาป่าไม้ ก็กำลังแตกยอดพี่น้องครับป่าไม้กำลังเขียวขึ้นมาละ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผมถ้ามักคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวสิลงเขาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอันนี้ผมว่าที่แกงกินตอนเที่ยงครับผม นี่แกงกินเที่ยงร้อนๆครับผม เอา ก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ มันๆอยู่ครับผม